ลบทุกคำสบประมาทส้มพฤกษาบรรจุครูเรียบร้อยแล้วลบคำสบประมาทสำเร็จส้มพฤกษาลูกทุ่งสาวจากค่ายแกรมมี่โกลด์ที่สอบบรรจุเป็นครูผู้ช่วยได้สำเร็จในวัยเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปี เริ่มสอนระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านหนองโจดสวนมอน ตำบลโคกก่อ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวเผยก่อนนี้โดนดูถูกสารพัดว่าเป็นครูไม่ได้เลยตั้งใจเรียนและสอบจนสำเร็จ ครูส้มพฤกษารุ่งโชติได้เผยว่าที่ชอบในการเป็นครูนั้นก็เพราะว่าส่วนตัวชอบสอนชอบคุยกับเด็กเห็นครูแต่งตัวสวยมีคนนับถือก็เลยอยากเป็นครูซึ่งตัวเองนั้นหลังจากที่จบม หก ก็ได้เลือกเรียนสาขาครูที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสารคามซึ่งแรกๆนั้นก็หวังเพียงแค่จะได้วุฒิปริญญาตรีแต่ในระหว่างเรียนนั้นก็มีโครงการครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นตั้งแต่เรียนปีสองขึ้นไปก็เลยชวนเพื่อนไปสอบซึ่งเขาเปิดให้สอบในปีที่ หนึ่งถึงห้า หลังจากสอบนั้นจะต้องได้เกรด สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปไม่เคยติด เอฟ สอบลงพื้นที่จังหวัดอุดรซึ่งก่อนที่จะสอบนั้นก็มีความกังวลเต็มไปหมดว่าตัวเองจะทำไม่ได้เพราะว่าข้อสอบนั้นมีความยากในการสอบมากเลยทีเดียวทั้งต้องรักษาเกรดให้ได้ สามจุดศูนย์ศูนย์ ตลอดเวลาตั้งแต่ตอนเริ่มภาคเรียนจนจบปีการศึกษาสุดท้ายของการศึกษาเรียกได้ว่าต้องรักษาเกรด สามจุดศูนย์ศูนย์ ตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่กันเลยทีเดียวซึ่งถือเป็นเรื่องยากสำหรับส้มมากๆเนื่องจากส้มนั้นต้องทำงานเป็นนักร้องไปด้วยแต่แล้วในสุดท้ายผลที่ออกมาก็ออกมาดีเกินคาดสำหรับตัวส้มเองใช้เวลาติวเพียงแค่สิบวันก็สามารถที่จะสอบผ่านออกมาได้เป็นอย่างดีทั้งๆที่ในบางคนนั้นต้องเรียกได้ว่าติวกันเป็นปีๆยังสอบไม่ผ่านและการรักษาเกรดของส้มในระหว่างที่ทำงานและเรียนไปด้วยนั้นก็ออกมาเป็นผลที่น่าพอใจถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยทีเดียวแต่ส้มพฤกษาก็สามารถที่จะรักษาเกรดให้อยู่ใน สามจุดศูนย์ศูนย์ นั้นได้เป็นอย่างดีซึ่งต้องเรียกได้ว่าก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการครูคืนถิ่นได้เป็นอย่างดีเลยครับซึ่งณปัจจุบันนี้ส้มก็ได้เริ่มทำหน้าที่ครูเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำหน้าที่เป็นครูผู้ช่วยเริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งทางส้มเองก็เรียกว่าดีใจมากๆเรียกได้ว่าเป็นปริญญาใบแรกและเป็นครูคนแรกของตระกูลเลยก็ว่าได้ซึ่งครูท้องถิ่นนั้นต้องแข่งกับตัวเองล้วนๆมีวินัยรักษาเกรดให้ดีตลอดก่อนนี้ก็เคยโดนสบประมาทมาเยอะพอสมควรซึ่งส้มเองก็บอกว่าก็โดนดูถูกมาตลอดซึ่งคนก็หาว่าใช้เงินจ้างหรือเปล่าถึงได้บรรจุเป็นครูหรือเป็นครูอัตราจ้างหรือเปล่าหาว่าคนนามสกุลหนูเรียนเก่งทุกคนแต่ก็ได้เป็นเพียงแค่หมอลำและก็ทำนา ซึ่งส้มพฤกษาเองก็ได้แต่นึกไว้ในใจว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิดว่าส้มได้เป็นครู ส้มจะไม่พูดแบบนี้กับลูกศิษย์แม้แต่คนเดียวเลยครับ ซึ่งหลังจากนี้ส้มพฤกษาก็มีแพลนที่จะวางตารางชีวิต โดยทำหน้าที่ครูให้เต็มที่จะรับงานการร้องเพลงเพียงแค่ในวันหยุดเท่านั้น และส้มพฤกษายังทิ้งท้ายขอฝากให้ทุกๆคนที่อยากจะเป็นครูเหมือนกันกับส้ม ขอให้ตั้งใจอย่าเครียดทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ที่สุด ส่วนผลลัพธ์จะออกมาอย่างไรนั้น มันก็ขึ้นอยู่ที่ความตั้งใจของเราเองครับ เรียกได้ว่าส้มพฤกษาเป็นอีกหนึ่งคนที่น่ายกย่องมากๆเลยทีเดียว สามารถที่จะสำเร็จฝันในทุกอย่างที่ตัวเองได้ตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตของตัวเองเอาไว้ ในวันนี้ส้มพฤกษาได้เป็นครูได้เป็นนักร้อง เป็นทุกอย่างที่ตัวเองเคยฝัน จากพื้นฐานเพียงแค่หมอลำ พร้อมกับคำสบประมาทมากมาย ในวันนี้ส้มพฤกษาสามารถเป็นความภูมิใจให้ทั้งตัวเองและครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยครับ ข่าวป้านีขอชื่นชมในความพยายามของส้มพฤกษามากๆด้วยนะครับ และขอเป็นกำลังใจให้ส้มพฤกษานั้นสำเร็จในทุกทางที่ตัวเองตั้งใจไม่ว่าจะทั้งร้องเพลงและการสอนการเป็นครูนะครับ ในวันนี้ข่าวป้านีขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ สวัสดีครับ